ที่ความทุกข์ของชาวบ้านกันบ้างนะคะ เป็นความทุกข์ของชาวบ้านในอำเภอโกสัมพีนครจังหวัดกำแพงเพชรนี่แหละค่ะ เป็นความทุกข์ของหนุ่มช่างเฟอร์นิเจอร์ที่ก่อนหน้านี้เคยมีการร้องสื่อนะคะ บอกว่าโดนขโมยเครื่องมือทำมาหากิน แล้วก็ชาวบ้านเนี่ยเขาเดือดร้อนหนักหลายปีแล้วเนี่ยนะคะ แต่ปรากฏว่าคดีที่เกิดขึ้นเนี่ยค่ะคุณผู้ชมไม่มีความคืบหน้าเลยนะคะ เพราะว่าทางสภ.โกสัมพีนั้นยังจับตัวหัวขโมยไม่ได้เลยค่ะ ย้อนกลับไปดูสักนิดหนึ่งนะคะ เรื่องนี้ก็สืบเนื่องจากว่านายวิทยานะคะ นายวิทยาวาทองกรชาวบ้านในหมู่บ้านวังใหม่หมู่ 19 ตำบลโกสัมพี อำเภอโกสัมพีนครจังหวัดกำแพงเพชรเนี่ยนะคะ ซึ่งเป็นผู้เสียหายแล้วก็เข้าร้องเรียนผ่านผู้สื่อข่าว หลังจากที่เจ้าตัวได้รับความเดือดร้อนนะคะ จากกรณีที่ถูกขโมยนะคะ ถูกโจรขโมยเนี่ยมาขโมยเครื่องมือทำมาหากินนะ อย่างเช่นเลื่อยไฟฟ้าค่ะ แล้วก็เครื่องมือช่างอื่นๆ ที่ผ่านมาเนี่ยนะคะ ทางด้านคุณวิทยาบอกว่าเคยติดตั้งกล้องวงจรปิดแล้วนะคะ แต่ว่าพอตรวจสอบภาพหลังเกิดเหตุเนี่ยแหมไม่รู้อะไรมันจะพอดิบพอดีกล้องเสียทุกครั้งเลยนะคะ มันเป็นแบบนั้นรวมถึงนะคะ เคยแจ้งเจ้าหน้าที่ตำรวจก็หลายครั้งเนี่ยนะคะ เปลี่ยนผู้กำกับการสภ.มาก็หลายหน แต่ปรากฏว่ายังไม่สามารถจับกุมตัวคนร้ายได้เลยนะคะ ล่าสุดค่ะ ไปเกิดเหตุอีกครั้งเมื่อวันที่ 8 กันยายนที่ผ่านมานี่เองค่ะ คุณวิทยาเล่าให้ผู้สื่อข่าวเราฟังนะคะ บอกว่า เวลาสักประมาณตี 3นะคะ ปรากฏว่ามีขโมย ไม่รู้หรอกว่ากี่คนเนี่ยนะคะ ก็พากันมางัดเครื่องมือ ซึ่งเป็นเครื่องไม้เครื่องมือในการทำมาหาเลี้ยงชีพ มูลค่าเนี่ยไม่ใช่น้อยนะ ครึ่งแสนทีเดียวก็คือ 50,000 บาท ซึ่งคุณวิทยาบอกว่ากว่าจะเก็บเงินซื้อเครื่องมือได้ โอ้โหเลือดตาแทบกระเด็นนะคะ ใช้เวลา 4-5 ปี แต่กลับโดนโจรเนี่ยขโมยแค่คืนเดียว ก็ไม่รู้จะทำมาหากินต่อไปยังไงอ่ะ เครื่องไม้เครื่องมือไม่มีนะคะ ก็เขาบอกว่าโดนเรื่องของสถานการณ์โควิดก็แย่อยู่แล้วเนี่ย
อืม
ยังมาเคราะห์ซ้ำกรรมซัดนะ โดนขโมยเครื่องมือทำมาหากินอีกนะคะ ตนเนี่ยพูดไม่ออกเลยนะคะ ลูกก็ยังเรียนไหนจะค่าเทอมลูกอีก แล้วก็เขาบอกว่าค่าไม้สักที่เข็นเข้ามาเนี่ยก็ต้องจ่ายนะคะ รถก็ต้องผ่อนเรียกว่าโอ้โหภาระท่วมตัวนะ
อืม
ก็ได้แต่ภาวนาให้เจ้าหน้าที่เนี่ยจับตัวให้ได้เร็ววัน แต่ว่าถ้าคดีไม่คืบหน้าเนี่ยนะคะสภ.โกสัมพียังจับตัวหัวขโมยไม่ได้ โอ้โห คงจะต้องร้องถึงผู้บังคับการจังหวัดกำแพงเพชรแล้วแหละนะ ถ้ ไม่คืบนะคงต้องเป็นอย่างนั้นแล้วถ้าไปร้องนะคะในส่วนของผู้การยังไม่คืบสงสัยต้องไปถึงผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 6 อย่างแน่นอนนะคะอะไรมันจะขนาดนั้นแต่ว่าเข้าใจหลักนะคะว่า
<chuckles> อืม
เครื่องไม้เครื่องมือทำมาหากินอ่ะไม่มีแล้วเขาจะทำยังไงนะคะจะทำประกอบอาชีพอะไรในการเลี้ยงดูครอบครัว
ค่ะ
คุณวิทยาบอกว่าเหตุการณ์เนี้ยมันเกิดขึ้นมาหลายครั้งแล้วนะแจ้งความที่ไรเรื่องก็เงียบหายเงียบหายไม่เคยจับได้สักทีก่อนหน้านี้นะคะมีผู้ใหญ่บ้านหมู่บ้านวังใหม่ในหมู่ 19 เนี่ยเขาโพสต์ Facebook ส่วนตัวอยากให้ลูกบ้านเนี่ยซื้อกล้องวงจรปิดตนเองเนี่ยยอมรับนะคะแม้กระทั่งเงินจะซื้อข้าวยังไม่มีเลยนะกล้องหลวงก็พังก็ไม่รู้จะทำยังไงอย่างไรก็ตามนะคะนายวิทยาก็ยังย้ำมาบอกว่าโควิดก็กลัวนะคะอดก็กลัวแถมเครื่องมือทำมาหากินดันมาถูกหัวขโมยเอาไปสิเนี่ยนะก็เลยอยากจะวิงวอนตำรวจท้องที่เนี่ยช่วยหน่อยเถอะนะคะดำเนินการติดตามจับกุมตัวคนร้ายมาดำเนินคดีโดยเร็วเพราะว่าชาวบ้านเนี่ยเขาเดือดร้อนเป็นจำนวนมากคือไม่ใช่เฉพาะคุณวิทยาเท่านั้นนะเพื่อนบ้านก็โดนเช่นเดียวกันค่ะเจ้าหน้าที่ตำรวจนะคะสภ.
อืม ค่ะ
โกสัมพีช่วยลงไปดูหน่อยนะคะอันนี้เป็นความทุกข์ร้อนเป็นเสียงสะท้อนจากชาวบ้านที่เขาโดนครั้งแล้วครั้งเล่าแต่ว่าคดีมันไม่คืบนะคะ
อืม